ครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านน้องแบงค์แล้วนะครับ ซึ่งอยู่ตรง อำเภอลัดสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ที่นี่ร่ำลือกันเรื่องอากาศดีที่สุดนะครับ มี สถานที่ท่องเที่ยวก็คือคีรีวงศ์นะครับ บ้านคีรีวงศ์ ในวันนี้ ตอนนี้ก็ทยอยกันมา ยังมาไม่ครบนะครับ ยังมาไม่ครบนี่ท่านนี้ก็คือน้องต้น Power Race นะครับ น้องต้น Power Race ก็ ขี่ฮาร์เล่ย์ด้วยกัน น้องต้นมานี่หน่อยมานี่หน่อยเอ่อโปรโมทหน่อยโปรโมทหน่อยเนี่ยเอ่อขี่ฮาร์เล่ย์ด้วยกันอยู่ Black Angel
ครับ
นะครับเออวันนี้ก็มาร่วม
เจนครับ
น้องชายน่ารักมากนะครับน่ารักมากก็ตอนนี้ก็ทำอะไรบ้างที่ร้าน
ก็ทำออฟโรดครับทำออฟโรดช่วงล่างรถ
อ่า
four wheel รถออฟโรดรถ ขับเคลื่อนสี่ล้อครับแล้วก็อุปกรณ์ออฟโรดทีนี้
อ่า แล้วก็มอไซค์ด้วยมอไซค์
มอไซค์ก็ฮาร์เล่ย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอุปกรณ์ตกแต่งอะไรเงี้ยครับครับผม
ใช่ อ่า ร้านอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงแยกนาพลูครับ มาจากเซ็นทรัลอยู่ซ้ายมือครับ
นครศรีธรรมราชนะครับนครศรีธรรมราช
เซ็นทรัลนครศรีธรรมราชอยู่ซ้ายมือก่อนถึงแยกนาพลูครับผม
อ่าโอเควันนี้มากับ
ครับครับผม
รถไกด์
ครับ
คู่กาย
ครับผม
สีเขียวงามสง่าเลยครับ
ฝากพี่ด้วยครับ
เอาสัมภาษณ์เดียวสัมภาษณ์พี่ชาติที่แล้วนะ
ฮะ
นานๆสัมภาษณ์พี่ชาติที่เลย แต่อาจีพี่ชาติอาจีวันไหนครับพี่ชาติอาจีมาวันไหนครับตอนนี้
เออเป็นไงบ้างพี่สมาชิก ต้อนรับรถเป็นไงบ้างพี่รถ
สุดยอดเลยน่ารักหมดทุกคนเลยครับสมาชิก
ภาพทีมภาพทีมนะครับ
นี่ สุดยอดมาก
เอ่อผู้ประกอบการร้านที่เกี่ยวกับเอ่อแผ่นป้าย ซึ่งใหญ่สุดในเมืองนครนะครับ
ครับ
ร้านเนี่ยตั้งอยู่ ตรงใกล้
ถนนราชดำเนิน
หอนาฬิกาถนนราชดำเนินนะครับ ตัวนี้สุดยอดมาก
ครับขอบคุณครับ
รถสวยไหมรถสวยไหมพี่
สวยครับ สีแจ่มมากเลยครับ มองแล้ว
กำลังรอของพี่ชาติอยู่นะครับกำลังรออาจีของพี่ชาติ
เหมือนจะ อยากจะมีคันหนึ่ง
อยากจะกี่คันนะ
ฝากฝากข้อความไปถึงพี่เลด้วยนะครับครับ
ต้องเปลี่ยนแล้วครับ
ทานน้ำเย็นๆกันก่อนนะครับมาถึง
ครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้มีมีคนเมาหลับไปแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เพิ่งเพิ่งยังไม่ทุ่มนะครับมีคนหลับไปแล้วนะครับตอนนี้ครับ
หลับเลยครับตอนนี้
ตอนนี้มีคนเอ่อ เมาหลับหนึ่งอัตราครับ อาจารย์ครับสวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ อาจารย์ครับอาจารย์ครับขอสัมภาษณ์หน่อย
เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้ อ่าเมื่อกี้ชาร์จชาร์จแบตเตอรี่ใช่ไหมครับ ชาร์จแบตครับ ชาร์จแบตเตอรี่เมื่อกี้ครับ ลึกลึกลึกไปหน่อยครับ
อย่า <laughs> สองเสืออะไรครับ ไป
เสือยับ
เอาละ
ยินดีด้วยครับ
หนึ่งสองสาม
ครับ ก็บางบางท่านก็ติดภารกิจซึ่งไปอยู่ในเรือนะครับที่ที่ไม่ได้มาร่วมวันนี้ครับ ก็เดี๋ยวจะมีน้องบอยน้องบอยก็จะตามมา ทีหลัง ครับ วันนี้ก็เป็นเป็นโอกาสดีนะครับที่ ได้ มาแสดงความยินดีกับน้องแบงค์และครอบครัวรวมทั้งตลอดถึงคุณพ่อด้วยครับ คุณพ่อซื้อรถให้ลูกขับคนละคันเลยครับ ครับ <laughs> ครับก็ยินดีครับสองพี่น้องนี่สุดยอดจริงครับไป คุณพ่อบอกว่าเดี๋ยวจะร้องเพลงด้วยครับผมเชิญครับ
ครับ ขอขอบคุณลูกๆทุกคนครับ ที่มาที่บ้านน้องเบ้งมารวมสนุกกัน เป็นเป็นเป็นคนที่ว่าพูดน้อยพูดไม่ค่อยแข็งนะ ยินดีกับลูกชายด้วยที่ว่าเขาได้สร้างท่านาได้สร้างสิ่งที่เขาชอบนะสิ่งที่เขาชอบ แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งที่มาที่มาช่วย มาช่วยแจมมาช่วยสนุกกันครับครับผมครับสวัสดีครับ พูดไม่ค่อยแข็งครับพูดไม่แข็ง
ครับต่อจากนี้ผมก็เชิญประธานทีม chapter ครับ พ่ออจูครับผม พี่จูครับก็ก็ก็เชิญครับ ครับคนนี้ครับ น่ารักรุดครับผม ประธานของ Necromancer Chapter นครครับครับครับพี่จูครับนิดครับ
ครับก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็สวัสดีพี่พี่น้องสายใบ พิเศษสำหรับพวกเรานะครับนะ Necromancer Thailand ทีม Necromancer Thailand ของพวกเรานะ มีอยู่หลาย chapter ทั่วประเทศนะครับเรามีสมาชิกประมาณสามร้อยกว่าคัน นะครับนะแล้ววันนี้ มีพี่ๆน้องๆนะครับนะหลากหลายอาชีพ ที่รวมกัน เอ่ออยู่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 ทีมเดียวกันนะครับนะอยู่ทีมเดียวกัน เอ่อข้อหยัดลายไปสักน้อยนึงอย่างพิจิตรลูกพี่ใหญ่เนี่ยก็ อยู่การรถไฟนะครับภรรยาอาจารย์บูก็รับราชการ ผมเองก็รับราชการนะครับนะภรรยาก็เป็นผู้การแบงก์กรุงเทพสาขาตาสลา มีน้องมวดน้องเนตเนี่ย ผู้ประกอบการ รีสอร์ทบ้านสวนกระโรม นะครับนะมี น้องนุ่มผู้การนุ่มผู้การ ธนาคารกรุงไทยแล้วก็ภรรยาก็รับ ทำงานธนาคารนะครับมีน้อง น้องปีอุยปีอุยก็เป็นนักค้าที่ดินนะครับนะมีน้องก๊อฟเนี่ยเจ้าของร้านทอง นะครับนะไก่เลย น้องแอดน้องแอดก็ผู้ประกอบการธุรกิจค้าเคมีภัณฑ์ที่ปากพนัง น้องบอยน้องบอยก็เป็นธุรกิจรับเหมา นะครับนะนะครับไก่เลย พิชาติพิชาติร้านผาพิมพ์นะครับนะผาพิมพ์มือหนึ่งของเมืองนคร ตั้งอยู่ตรงเอ่อ หอนาฬิกาไกลๆสลากลางนะครับ ไกลเลย <laughs> กับวันนี้ก็ดีใจ กับน้องแบงค์นะครับนะพี่ชายน้องบูมน้องบูมก็น่ารักน้องแบงค์ก็น่ารักวันก่อนก็ได้ไปเยี่ยมพอที่บ้านครั้งหนึ่งแล้วที่ถ้ำพนารานะครับนะวันนี้ก็ ถือว่า เป็น โอกาสที่ดียินดีด้วยที่ว่ามาขับขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยกัน เราเสมือนครอบครัวเดียวกันนะครับนะเรา ดูแลกันเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับนะ ครับก็ก้อยน้องขับขี่อย่างปลอดภัยมี ครอบครัวที่อบอุ่นและก็ค่อย เจริญก้าวหน้าในธุรกิจต่างๆนะครับนะก็มีความสุขมากๆขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
นะครับครับครับสวัสดีทุกทุกคนเลยนะครับ ครับสวัสดีทุกคนเลย ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ทุกท่านมาในงาน สังสรรค์ของของกับผมนะครับ อาจจะบานก็รู้สึกปลื้มปิติมากๆเลยนะครับ แล้วก็ พยายาม ทำให้ดีที่สุดนะครับในการดูแลในการที่จะอ่า ให้แขก ที่มาแล้วก็ คือผมมันบอกเลยคือทำให้ดีที่สุดนะครับใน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 การที่ว่าทุกคนมาตรงนี้ และผมก็มีความรู้สึกว่า ดีใจมากนะครับ ครับ ครับผมนะครับการตอบประโปรงนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับ
ค่ะก็สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ก็ ไม่ไม่เปิดเด็กพูดได้วันนี้ขึ้นขึ้นนิดนิดไม่พูดนะคะ ไอ้พูดนั่นน่ะใช่ไหม ค่ะค่ะคือวันนี้ก็ ตั้งใจนะคะว่าคือทำกับข้าวให้ พี่ๆทุกคน ได้กินข้าวด้วยใช่ไหมคะว่ากับข้าวที่นี่ร่อย <laughs> ร่อยไหมคะ ร่อยไหม ค่ะแล้วก็ ก็ก็ดีใจค่ะที่ที่ว่าคือทำมาเร็วก็คือ เป็นเสียงเดียวกันก็ว่าพอกินได้ร่อยนะคะ แล้วก็ขอบคุณค่ะที่ว่า มา แสดงความยินดีกับ เอ่อ กับน้อง นะคือน้อง ตื่นเต้นพูดไม่ออก
ถ้ามา ว่างๆก็แวะมาได้หลาไหมครับ
อ๋อถ้าว่างๆก็แวะมาได้เลยแวะมาได้ตลอดทีนี้เปิดครัวตลอด ถ้าอะไรไม่ถ้าว่าไม่มีอะไรก็ผูกลามีติดบ้านตั้งตัววัน
ตัวตัว
นี่ถ้าผมเล่นนะ รักทุกคนนะครับ นี่คือเรื่องจริง ไม่ คือรักทุกคน